ให้พระชีวะมานั่งสนทนาธรรม อุ๊ยท่านดีนะเราก็ว่าอย่างนี้เห็นไหม
ครับ
ท่านน่ารักดีบอกเงี้ยนะ
แล้ววันนี้หลวงตาเชิญโยมเบียร์มานั่งคุยด้วยนี่ หลวงตามีเป้าหมายอย่างไรครับ
ไม่มี ก็อยากให้มันมาไงเฮ้ยเบียร์ไปหากูหน่อยเว้ย
ครับ
เงี้ยก็มาไง จริงไหมแล้ว ท่านนิมนต์ผมไปนี่มีเป้าหมายอะไร
<laughs>
ฮะ
นิมนต์ไป
ใช่ไหม
นิมนต์หลวงตานิมนต์ โยมอาจารย์เบียร์ไปแผ่บุญไปแผ่บารมี
นิมนต์เริ่มนิมนต์แล้วนะ นี่ท่านนิมนต์พระญี่ปุ่นต้องไม่อย่างนี้นะ กราบอาราธนานิมนต์ ท่านอาจารย์พร้อมครอบครัวเลยนะ เพราะพระญี่ปุ่นเขามีเมียด้วยมีลูกด้วยเข้าใจไหม เนี่ยศาสนาพุทธเรามีหลากหลายนิกายมากในความเชื่อ แต่นั่นไม่ใช่เจตธรรมเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นความเห็นของเราก็ตามหรือของใครก็ตามเราต้องเคารพกันเข้าใจไหมแต่ผิดถูกเราติเตียนกันได้ จริงไหมอย่างครูบาอาจารย์ที่มาด่าหลวงตาเนี่ยด่าได้แต่ว่าอย่าไปพูดถึงขั้นว่าหลวงตานี่ทำลายศาสนา กูจะทำลายได้ยังไงขนาดชั่วกูเป็นโยมกูยังไม่ทำเลย เหล้ากูก็ไม่กิน เห็นไหม
ผมฟังแล้วผมอึดอัดมากเลยนะหลวงตาที่เขาด่าหลวงตานะผมอยากจะบุกไปถึงวัดเลยนั่นน่ะ
โอ้ ไอ้กูต้องไปแล้วล่ะ เหมือนไอ้ชัยวัดอ่ะ วัดป่ารักษาใจเนี่ย กูจะไม่ไปก็ไม่ได้มันให้ทองกูตั้ง10 บาท โอ้กูว่าจะเอาคืนให้มันอยู่นะแต่กูไปแล้วหลังกูใช้หนี้มันแล้ว แล้วมันนิมนต์กูทั้งวัดด้วยกูสินะ นะ นะ ไปถ้าผมเพราะว่าผมจะลงไปที่คุยกับไอ้เบียร์ไว้
ครับ
เมื่อก่อนมันจำได้เปล่าที่ว่าจะไปทำหลังคา
ครับ
เนี่ยจะเอาทีมพระที่นี่พอทำตรงนี้เสร็จจะไปทำเพราะว่าหลวงปู่เยื้อน หลวงปู่เยื้อนเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงตาเคารพอีกรุ่น หลวงปู่เยื้อนเนาะ ที่สุรินทร์นะ หลวงตา เคยได้ยินท่านปรารภและไอ้เสสมศักดิ์เคยพูดให้ฟังว่าอยากทำตรงรอบน้ำไงสะพานแล้วก็หลวงตาก็ไปทำแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่มีหลังคาไม่มีราวที่กันคนจะตก นะ ก็เลยว่าเนี่ย ประมาณไม่เกินวันที่10 มีนา ก็จะนำพระที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ที่เป็นทีมช่าง ไปที่ว่านลานเสียงธรรมลาดพร้าว71หลวงตาทำไมถึงหลวงตาถึงไปทำตรงนั้นเพราะหลวงปู่เยื้อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็คงมองเห็นว่าตรงนั้นมันเกิดประโยชน์เพราะว่า เวลา แม้แต่ไอเบียแม้แต่ครูบาอาจารย์ทั่วประเทศก็ไปที่นั่น มันเป็นกิจกรรมที่เกิดประโยชน์เห็นไหม หลวงตาก็เลยว่าหลวงตาจะไปทำหลังคาแล้วก็เอาพระมันไม่ต้องจ้าง แล้วก็ปูกระเบื้องพื้นด้วยแล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์นะตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดไว้เนาะ หลวงตามีโอกาสได้ทำก็ถือว่าเป็นท่านให้โอกาสเราเนาะเราก็จะรีบขนขวายทำเนาะ นี่แล้ว จัดงานเสร็จ นะกลับมายังว่าเป็นหนี้อีกกูก็ต้องจ่ายอีก ใช่ไหม โอ้กูเนี่ยดูแล้วก็เหมือนลูกชายคน <laughs> จริงๆกูนี่ตลอดนะบ้าจริงๆนะ นะกูก็พยายามว่าจะว่าอยู่ อะ
ผมพยายามถามตัวเองเหมือนกันนะเอ๊ะทำไมเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะลาภสักการะน้อย
ไม่ใช่อย่างนั้น
มามองดูหลวงตา มองดูหลวงตา มองดูโยมเบียร์แล้วโอ้ทำไม ความสามารถการพูดการแสดงการเผยแผ่ลาภสักการะหลั่งไหลมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ
แต่
เหตุปัจจโย
ครับ
อะ เหตุปัจจโย เชื่อไหมว่า อยากได้ไม่ได้หมายความว่าจะได้ เข้าใจไหมเพราะเป็นของสมบัติเขาเป็นของเก่าเขา ฮะ จริงไหมล่ะพระอรหันต์บางองค์กินข้าวไม่อิ่มก็มี ฮะ เหมือนหลวงตาเคยอุปมาว่าเอาเงินไปซ่อนไว้10 ที่เนี่ย พอไม่มีเงินก็กูก็ไปเอามาได้แต่คนที่ไม่เคยเอาไปซ่อนไว้คิดยังไงไม่ออก นั่นแหละคือเราไม่เคยทำไว้ จริงไหม
เท่าการทำบุญการทำทานเท่ากับฝากทรัพย์สมบัติเอาไว้ลงทุนเอาไว้กับพุทธศาสนา
งั้นพระพุทธเจ้าไม่สอนหรอกครับ
ครับ
เพราะว่าท่านตรัสไว้สมบูรณ์แล้วดีแล้วตรงแล้วจริงไหมล่ะ เพราะนั้นการทำสิ่งพวกนี้เหมือนคนทำไมหน้าตาสูงต่ำดำขาวไม่เหมือนกันบางคนเกิดมาก็ไม่เหมือนกันฮะเห็นไหม ทำจำแนกสัตว์ จริงไหมจะให้มันหน้าอย่างไอเบียก็ไม่ได้ ฮะแล้วผมจะเหมือนท่านก็ไม่ได้นะผมก็ไม่ได้มีลาภนะครับ ฮะส่วนมากผมจะมีน้ำตกมีอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้า นะ นะ
ก็ใจหายนะครับในขณะที่ พระสงฆ์ในพุทธศาสนาชาวพุทธเรากำลังรณรงค์ให้คนบำเพ็ญทานให้การเสียสละ ให้รอยยิ้มซึ่งกันและกันแต่บางคน บางส่วนเขาก็รณรงค์อย่าไปทำบุญอย่าไปทำทานอย่าไปส่งเสริมสนับสนุน
นี่แหละนี่แหละนี่แหละขัดลาภคนอื่น
ครับ
แม่ผมเหมือนกันเมื่อสมัยผมยังไม่บวชถ้าผมจะทานเนี่ย แม่ยายเหมือนกันถ้าผมจะใส่ซอง 2-3 หมื่นเนี่ยไม่ได้ต้องแอบใส่ ถ้าท่านเห็นเนี่ยอวดรวยทำร้อยเดียวก็พอนี่ขัดลาภ พวกนี้จะยากจนทำมาหากินไม่ขึ้นครับ โดนโกงมั่งอะไรมั่ง ผมก็เลยบอกว่าแม่นะ ต่อไปสาธุการด้วย นะ อย่าไปทำอย่างนี้นะนี่แหละนี่แหละ เห็นไหม ถึงจะบรรลุธรรมแล้วก็กินอาหารไม่อิ่ม นะ เพราะฉะนั้น เราต้องทำ ของเก่ามันอะเข้าใจไหมเหมือนบริวารใครบริวารมันเห็นพระศรีวลีเห็นไหมไม่ใช่ไปสร้างพระศรีวลีแล้วจะมีโชคมีลาภไม่ใช่ ต้องทำแบบท่าน นะเห็นไหมลูกศิษย์ผมคนหนึ่งไปสร้างพระศรีวลี2 องค์อ่ะเป็นหนี้ต่างหากผมต้องไปใช้หนี้ให้ มันไม่ใช่ไปสร้างพระศรีวลี <laughs> เข้าใจไหม พระศรีวลีท่านเป็นมหาทานเลิศอ่ะ แต่ไม่เข้าใจคนไปเข้าใจว่าไปสร้างพระศรีวลีแล้วจะมีโชคลาภไม่ใช่ ต้องสร้างต้องทำแบบท่านสิ อยากรวยให้ทานเห็นไหมคนโง่คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวจนแต่บัณฑิตชนกลัวจนจึงให้ทาน เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยจริงไหม แต่กิเลสเนี่ยมันกลัวหมด เข้าใจไหม ผมเนี่ยไม่มีตังค์ เชื่อไหมตอนนี้ผมเป็นหนี้อยู่เกือบ10 ล้านครับ นะแต่ละปีนะ แต่ผมยังทำไมเอาเป็นหนี้ทำไมเอาไม่เอาเงินไปใช้หนี้ทำไมไปช่วยคน เห็นไหม บางทีผมว่าผมเป็นหนี้พวกนั้นผมใช้ไปในชาตินี้แหละ จริงไหมเพราะว่าเขายังไม่เดือดร้อน
ครับ
ให้กลัวไปใช้ตรงนี้ก่อนนะ เราก็ต้องคุยกับเจ้าหนี้ จริงไหมเจ้าหนี้บอก ไม่เป็นไรหลวงตา นะเพราะเขาไม่เดือดร้อนไง เข้าใจไหม นี่เป็นหนี้นะ จะบอกให้ตอนปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่เนี่ยวันนี้ นะ
ผมมีประสบการณ์ตัวหนึ่งอยู่บ่อยมากเลยหลวงตาผมเนี่ยเวลาทำความเพียรเนี่ย3 เดือนเนี่ยผมจะรู้สึกว่าผมก้าวหน้าจะพบปาฏิหาริย์อำนาจทางจิตอำนาจทางปัญญาอะไรอย่างเงี้ย ได้เร็วแต่ทุกๆครั้งที่จิตผมก้าวหน้าตรงนั้นน่ะ ผมจะถูกดึงออกมาตลอด แต่จะถูกขวางมาตลอด
เหมื
ทำงานเหมือนกันทำกิจกรรมเหมือนกันจะถูก
อนมีคนถามผมเหมือนกัน
มีอุปสรรคตลอดเลย
มีคนในประเทศไทยเนี่ยแหละคนหนึ่ง ถามผมว่า หลวงตามีเป้าหมายไหม หลวงตาบอกว่ากูไม่มีเป้า ไม่มีเป้าหมาย นะแล้วหลวงตาวางแผนกูไม่มีแผน กูอยู่ปัจจุบันของกูกูทำหน้าที่แค่เนี้ย นะ ไม่มีนะ หลวงตาไม่มีเป้าหมายไม่ได้เป็นนักวางแผน อยากทำก็ทำถ้ามีก็ทำ ไม่มีก็ทำถ้าบางทีมันจำเป็น เข้าใจไหม เพราะงั้นหลักการหลวงตาเขาว่าพระสิ้นคิดรวยไม่ใช่ นะอย่างไปวัดป่ารักษาใจเห็นไหมได้ก็เอาให้คนอื่นหมด ไม่เอานะ ไปที่ไหนเหมือนกัน นะอย่างไอ้เบียร์ให้มาเนี่ยกูไปให้คนอื่นหมดแหละ ยังไม่ได้แกะด้วยซ้ำ แถมให้อีก นะ อย่างนั้นจริงๆนะ เขาเลยว่ารวยเพราะว่ากูได้มากูให้ไปเขาเลยนึกว่ากูรวย นะเพราะวันนี้ พระวันนี้ไม่ให้มีเงิน พระวัดป่าบ่อน้ำอินไปดูเลย กล้าเลย พระ200-300 รูปเนี่ยอยู่เนี่ย เขาไม่สนใจเรื่องนี้หรอก ตามไปได้ซองพระมาเขาจะเอามาให้ผมเลย นะผมก็จะเอาให้คนอื่นไป นะ กล้าพูดเลยพระวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีใครสะสมเงินทองไม่มี <coughs> นะ
ครับผมก็ว่าสังคมประจักษ์แล้วก็เป็นเห็นเป็นอัศจรรย์ใจอยู่ครับสำหรับการให้ของหลวงตาการบริจาคของหลวงตา เนี่ยแต่ผมก็ยังข้องใจว่าวัดหลวงพี่หลวงพ่อที่พยายามโจมตีหลวงตาเนี่ยผมก็ยังข้องใจว่าทำไมต้องมาขวางทำไมต้องมาโจมตี
อ๋อเขาก็ธรรมดาเขามีหน้าที่ของเขานะ แต่โจมตีอย่าให้ผมโจมตีกลับนะ ถ้าผมโจมตีเนี่ยผมขนไปสัก10 คันรถเนี่ยล้อมวัดไว้เลยนะ นี่โจมตีแบบผมนะจู่โจมเลย เอาไปสัก10 คันรถไม่พลาดแล้วไง จริงนะธรรมดาครับ ผมถามว่าการสร้างประโยชน์ครับผมสร้างตั้งแต่เป็นโยมนะ เป็นโยมนี่ผมถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะทานนะ ผมสร้างวัดเป็นโยมเนี่ยออกตังกับภรรยาคนละครึ่งสร้างเลยนะจนเสร็จ ฮะ หลายวัดนะ ผมสร้างมาไม่ต่ำกว่า10 วัดนะ จำไว้ เพราะฉะนั้น แล้วผมจะมาทำชั่วทำไม
ถ้า
<laughs> มันมีเหตุผลตรงไหนล่ะ
นี่หลวงตาถ้าอย่างนั้นถ้าจะเปรียบเทียบกับ สังคมไทย สังคมพม่าเขมรลาวเนี่ยเป็นสังคมพุทธเนี่ยเราสอนการให้การบริจาควิถีแห่งพุทธนะฮะแต่ว่าทำไมเรายากจนนะฮะทำไมเรายากจนนะฮะ
ไม่ใช่นะพระพุทธเจ้าสอน ไม่ได้ยากจน ไม่ยากจนเลย
แล้วมองไปยุโรปตะวัน
ผมนี่ไม่มีเงินผมก็รวยครับ
ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยทำไมเขารวยกันทำไมเขาเจริญกันอะไรคนจะมองเปรียบเทียบอย่างนี้
ผมเห็นพวกนั้นคนจนนะ
ครับ
พวกมีเงินมีทองนี่เป็นคนจนนะ
ครับ
เพราะว่าถ้ามันไม่จนมันไม่หาหรอก ฮะ สำหรับผมคนจนเท่านั้นที่แสวงหาอยู่เพราะมันจน ฮะ ผมไม่มีเงินแต่ผมไม่หานี่ผมรวยนะ
ครับ
จริงๆในความรวยสำหรับผมนะคือกูไม่ได้สนัใจไง
ม นก็น่าคิดนะ
เพราะว่ากูรวยไง
ครับมันก็
เหมือนคนไปเที่ยวเนี่ย
ครับ
ทำไมมันถึงไปเที่ยวรู้ไหมเพราะมันทุกข์ มันไปหาความสุขทำไมมันหาความสุขเพราะมันทุกข์ ถ้ามันมีความสุขมันจะไปหาทำไม หลักการเดียวกันครับใจต่างหากที่รวย ฮะผมไม่ได้สนใจนะใครจะมีเงินแสนล้านหมื่นล้านอะไรก็ตามแต่ ผมไม่มีตังค์น่ะแต่ว่าผมเนี่ยผมว่าผมยิ่งใหญ่นะใจผม ฮะ ผมไม่ได้ว่านั้นทุกวันนี้ผมพอใจมากเนี่ย คน700-800 คนเนี่ยนะผมยังสามารถเลี้ยงเขาได้อยู่เห็นไหม ผมว่า ผมลงทุนกับ ศาสนาเนี่ยผมตอบแทนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตอบแทนบุรพาจารย์ตอบแทนพระพุทธเจ้าตอบแทนโยมที่ใส่บาตรให้ผมกินเนี่ยผมถือว่าผมไม่อายเขาแล้วนะ สิ่งที่ผมทำทุกวันเนี้ย ผม4 ปีเนี่ยผมสร้างกุฏิ700 หลัง นะ จะบอกให้ แล้วผมก็ไม่เคยไป ทำกฐินไปแจกซองจริงไหมไม่มีพระป่าผมก็ไม่มีตู้บริจาคก็ไม่มี นะ จะบอกให้
หลวงตาครับ โยมเบียร์เขาก็ทำเยอะเขาเดินรอยตามหลวงตาหรือเปล่าครับ
โอ้ยมันเป็นนิสัยของมัน
นะ
ทุกคนเนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย จริงไหมจะไปสนใจทำไมอ่ะ ฮะ
ก็ คือผมเห็นเขานั่งไลฟ์แล้วมีแต่คนกดดอกกุหลาบดอกน้นตรงนี้ให้
กูกดไม่เป็นเดี๋ยวกูกดให้เดี๋ยวผู้พันเดี๋ยวแอดมินไปหาผู้พันเห็นส่งมาให้กูจนกูบอกว่ามึงส่งมากูจะบล็อก มันส่งแต่ดอกกุหลาบให้กู สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารอยู่เลยอะไรของมันวะนะ ทุกวันนี้เริ่มเลิกแล้ว ไม่ต้องส่งไม่ต้องมีใครมาส่งหรอกครับ ถ้าไม่ใช่สมบัติของตนยังไงก็ไม่มีครับผมถึงว่าคนเอาเงินมาให้ผมนี่ผมว่าของกู จริงไหม ทำไมถึงว่าของกูถ้าไม่ใช่ของกูมึงจะมาให้กูทำไม ฮะ จริงไหม เพราะพระองค์อื่นทั่วประเทศก็มีเยอะแยะ จริงไหม
ครับ
เพราะงั้นเป็นสมบัติของตนมันจะไปดีใจทำไม จริงไหม
อืม
ผมไม่ได้สนใจตัวนั้นเลยถ้าเราเอาเงินเป็นเป้าเนี่ยครับถ้าเราเอาเงินเป็นเป้าเนี่ยเราจะสูญสิ้นแห่งความเป็นคนครับ ความเป็นคนเราจะลดน้อยลงทันทีเลย ถ้าเราหัวใจเอาศีลเอาธรรมนะ เป็นหลักการ นะ เราจะมีความสมบูรณ์ในความเป็นคนเป็นคนให้มันเต็มก่อน มันค่อยจะเป็นพระอริยะได้เลื่อนขั้นไปสู่อริยะนี่เป็นคนยังไม่เต็มเลย ทุกวันนี้นะเพราะ
แต่มันก็มีความเส้นแบ่งแยกที่เข้าใจยากเหมือนกันนะครับหลวงตาเพราะว่าทางโลกทุกคนก็หาเงินมุ่งหาเงินหรือเปล่า
ผมเนี่ ยเห็นอาจารย์ตะวัน
ครับ
ท่านมีบารมีมาก ทุกวันนี้ผมว่าเนี่ยมาคุยกับผมว่าโอ้ ปีนี้โอ้ผมว่าผมโอ้ยสาธุเลย เนาะ ให้มีเยอะๆนะ ให้มีเยอะๆให้พากันรวยทั้งประเทศทั้งโลกเนี่ยมันจะดีไหม ให้กูจนอยู่คนเดียวเนี่ย จริงไหมกูจะสบายขนาดไหน เข้าใจไหมเหมือนชัยวัฒน์มันจะทำเจดีย์ทองคำใหญ่ที่สุดในโลก มาปรึกษาผมว่าเฮ้ยไม่สำคัญหรอกมันมีอยู่แล้วเจดีย์ทองคำใหญ่ มึงว่าทำจิ๋วที่สุดในโลกดีไหมว่า นะ ฮะ เอาอย่างนี้มันเลยเลิกคุยเลยทุกวันนี้เลิกทำ จริง
หลวงตาไปดับฝันเขา
ไม่ใช่ดับฝันแล้วนะทำไมต้องไปคิดอย่างนั้นจริงไหมล่ะ ทำไมไม่สร้างศีลสร้างธรรมสร้างคนขึ้นมาล่ะ คนคือศาสนานะครับถ้าใจคนเสื่อมจากศีลศาสนาไม่ได้เสื่อมใจคนนี่แหละเสื่อม จำไว้ถ้าใจคนเข้าถึงศีลถึงธรรมเห็นไหมเห็นโทษเห็นภัยของ ทุกข์ของวัฏสงสารเนี่ยนะ เห็นไหม นั่นแหละคือศาสนาเจริญใจคนเจริญ จำไว้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุ
หลวงตาโยมเบียร์นี่เขาก็พยายามให้ธรรมะคนนะทำไมคนเขาต่อต้านเขาอะครับ
โอ้ยมันก็มีเขาก็ไม่ด่าเบียร์เขาจะด่าใคร จริงไหมล่ะ จะไปด่าคนที่ไม่รู้จักมันจะคนจะรู้เลย เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจครับ
ไม่แหม ถ้าไปด่าคนไม่มีชื่อเสียงมันจะไปดังเหรอ
หลวงตาขยายความหน่อยนะ
จริงไหม จำไว้ถ้าอยากดังนะต้องมาด่าพระปีนเสาอย่างเงี้ยจริงไหมด่าไอเบียร์อย่างเงี้ย จริงไหมอย่างผมเนี่ยมาด่าผมยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วเพราะผมไม่ได้ดังผม drop ลงหมดแล้วผมถอยออกมาหมดจริงไหมพระสิ้นคิดไม่มีใครแทบ ผมไม่อยากไลฟ์สดเห็นไหมทุกวันนี้ผมมีแต่ปล่อยเขา จริงไหม เพราะว่าผมอยากเห็นรุ่นลูกรุ่นหลานเขาทำงานครับเขาผมเรียกว่าเป็นหน้าที่ดีกว่า นะ เหนื่อยนะเหนื่อยผมขอบอกให้กูถอยออกมาดีกว่านะ วันนี้ถ้างั้นผมก็ไม่ไลฟ์นะเมื่อคืนก็ให้นิกร แทนเห็นไหม นะแม้ใครอยากมาพูด <laughs> เงินเดือนก็ไม่ได้